ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม มาเจอกันอีกหนึ่งวันแล้ว วันนี้ก็เป็นอาหารมื้อเช้าของผม เนาะ ก็มีออมเล็ตมีข้าวสวย แล้วก็มีเบคอน แล้วก็มีแตงกวา แล้วก็มะเขือเทศ ก่อนอื่นที่จะพูดคุยกันหรือจะรับประทานอาหารเนี่ย ผมมีข้อสงสัย ว่าอนุรักษ์นิยม อายุเยอะๆหน่อยเนี่ย ทำไมถึงเวลา ตอนที่ส่งเสริมลูกหลานเนี่ยก็คือส่งไปเรียนที่อเมริกา นะฮะหรือเรียนยุโรป แต่ พฤติกรรมของตัวเองเนี่ย เกลียดยุโรปนะฮะ อวยจีน แต่ เรามานั่งดูแล้วว่าจีนปัจจุบันเนี่ยกับจีนสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ จีนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะ รักษาคำพูดเนาะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับ วิถีของจีนเนี่ยมันคล้ายๆกับจีนเทาก็คืออะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นผลประโยชน์เนี่ย ก็จะเอาไว้ก่อนเนี่ยความเชื่อถือมันก็เหมือนกับหายไป เนาะ มันไม่ชัดเจนแน่นอนก็เหมือนกับว่า สงสัยมันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ ว่า คน อนุรักษ์นิยมหรือคนที่เป็น คนรุ่น เก่าๆที่เป็นชนชั้นเนาะที่ส่งลูกเรียนต่างประเทศแต่ว่าไม่ชอบ ประเทศที่ตัวเองส่งลูกไปนะมันมีอะไรอยู่ในนั้นเนี่ยเพื่อนๆเคยสงสัยไหม นะ ถ้าคิดว่าสงสัยเหมือนผมเนี่ยช่วยตอบ ช่วย หาคำตอบให้หน่อยนะขอคอมเมนต์มาใน ข้างล่างนี้ว่าเพราะเหตุผลอะไรทำไมถึง เป็นเช่นนั้น วันนี้มื้ออาหารนี้ก็จะเป็นมื้ออาหารที่แปลกไปจากเดิมก็คือมีออมเล็ตที่นุ่มๆก็เรียกไข่ เจียวแบบยุโรป เนาะ ไข่เจียวแบบยุโรปก็จะมีชีสยืดๆอยู่ข้างใน แต่ผมวันนี้ผมจะไม่ทานกับขนมปังเนาะทานกับข้าวสวย เพื่อนๆทานข้าวหรือยัง ทานข้าวกับผมกัน นะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วย ตอนนี้อากาศร้อน ก็หลายคน มีห้องแอร์ก็โอเคไป คนไม่มีก็ต้องอาบน้ำกันบ่อยๆเนาะ ถ้าต้องการสดชื่นมากๆก็เตรียมน้ำแข็งไว้หน่อย เอาละครับขอให้ วันดีๆเกิดขึ้นกับท่านสุขภาพแข็งแรงกันนะ ขออนุญาตมื้อนี้ เนาะ เจอกันใหม่ในมื้อต่อไป ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ